อมนุษย์ทั้งหลายอมนุษย์ทั้งหลายทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิน้อมจิตน้อมใจกราบขอขมากรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกชั้นทุกภูมิ ตั้งแต่อเวจีมหานรก จนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรม ขอนอบน้อม ต่อองค์มหาพุทธะ ในทุกๆพุทธเกษตร องคุณพุทธะ ในทุกๆพุทธันดร ทรงได้โปรดเป็นประธาน ขอประกาศสละประกาศถอน การตั้งจิตปฏิเสธ ต่อองคุณองค์ธรรม แห่งองค์มหาบารมี ในพระองค์ใดก็ตาม การตั้งจิตปฏิเสธ ต่อองค์คุณพุทธะ พระมหาโพธิสัตว์ ผู้โปรดสรรพสัตว์ หน่อเนื้อพุทธังกูล หรือตั้งจิตปฏิเสธ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม และขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา หลงปรารถนาเอา ในความเป็นพุทธะทั้งหลาย ในการตรัสรู้ทั้งหลาย สิ่งที่หลงตั้งเอา ในมรรคผลนิพพาน ในบารมีธรรมทั้งหลาย ในโลกุตตรธรรมทั้งหลาย ในโลกิยธรรมทั้งหลาย ในฤทธิเดชอำนาจ ในคุณวิเศษทั้งหลาย ในตบะฌานญาณ ในอภิญญาญาณ แม้แต่การตั้งเอา กับองค์มหาบารมี ในพระองค์ใดก็ตาม ในพุทธันดรใดก็ตาม และขอประกาศสละประกาศถอน การตั้งปณิธานแบบผิดๆตั้งข้อผูกมัดทางใจ เงื่อนไขใดๆที่สร้างขึ้น ต่อตนเองก็ตาม ต่อสรรพสัตว์ก็ตาม จนกลายเป็นภาระ ในธาตุในขันธ์ ในกายในจิต ไม่อาจกว้างขวาง ในการโปรดสรรพสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ขอประกาศสละประกาศถอน การตั้งจิตอาฆาต ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือการตั้งจิตปฏิเสธ ที่จะไม่โปรด ในภพภูมิใดก็ตาม ในหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม ขอยกเลิกเพิกถอน การตั้งจิตแบบผิดๆทั้งหมดทั้งสิ้น และน้อมกราบขอขมากรรม ในกรรมหนึ่งกรรมใด ที่เหล่าข้าพเจ้า ได้สร้างภาระ แก่องค์มหาบารมี ได้รับประทานบารมี อธิวาสนาทั้งหลาย มาในการโปรดสัตว์ แต่ใช้อธิวาสนาบารมี ในการสนองกิเลส ทั้งของตนเอง พวกพ้องบริวาร ยังคับแคบ อยู่กับสามีภรรยา อยู่กับลูกหลานบริวาร หรือครอบครัวทั้งหลาย หลงเสวยผลแห่งกรรม เสวยผลแห่งบารมี ในความสุขความสบาย ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ในโลกิยวิสัย แห่งธรรมทั้งหลาย หรือสิ่งใดก็ตาม ที่เหล่าข้าพเจ้า ยังเพิกเฉยเมินเฉย ต่อการโปรดสรรพสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ยังดื้อดึงดื้อรั้น หลงไหลเพลิดเพลิน ตามจริตอนุสัย อนุโลมปฏิโลม ตามกรรมอนุสัย ตามความชอบส่วนตน ตามความชอบส่วนสังคม และกรรมอันใด ที่เหล่าข้าพเจ้า ได้เคยเป็นเหตุ ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย หมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม เกิดเสื่อมศรัทธา หรือพร่ำบ่นกลดา ตำหนิติเตียน หลงวิพากษ์ใจวิจารณ์ ต่อองคุณองค์ธรรม แห่งองค์มหาบารมี แห่งองคุณพุทธะ ในพุทธันดรใดก็ตาม หรือเคยเป็นเหตุ ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ต้องปฏิเสธ ลังเลสงสัย ต่อพระสัจธรรม ต่อพระนิพพาน แห่งองค์มหาบารมี กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่เหล่าข้าพเจ้า ยังอ้อยอิง เยินเย่อยืดเยื้อ ตามกรรมอนุสัย สร้างภารกรรม แก่สังสารวัฏ แก่องค์มหาบารมี ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมกราบขอขมากรรม ต่อองค์มหาบารมี แห่งองค์คุณพุทธะ สมเด็จองค์ปฐม บรมพุทธะ องค์มหาโพธิสัตว์ ผู้โปรดสรรพสัตว์ตลอดกาล ทรงได้โปรดเมตตา ยกโทษ และอโหสิกรรม แก่เหล่าข้าพเจ้า ในทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกชั้นทุกภูมิ ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ อโหสิ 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 และกรรมอันใด ที่ผู้โปรดสรรพสัตว์ มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือกรรมที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีต่อผู้โปรดสรรพสัตว์ หรือกรรมระหว่างผู้โปรดสรรพสัตว์ ที่มีร่วมกันมา ในทุกภพทุกชาติ ที่ไม่โดยว่างต่อว่าง โดยนิพพานต่อนิพพาน สร้างภารกรรม แก่สังสารวัฏ และสร้างภารกรรม ซึ่งกันและกัน ขอให้กรรมทั้งหลาย ที่ติดค้างในใจ ต่อกันและกัน จะกรรมดีก็ตาม กรรมไม่ดีก็ตาม ขอให้เป็นอโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ อาโหสิ อาโหสิ อาโหสิ